กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับน้องนัดคือเก่าเด้อ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าซบก็สิบ่แดงปานใดเนาะก็ซ้ำแบบว่า คืออัน <laughs> หยังก็ ปานคนตายเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สีศพเจ้าของ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมารีวิวเฮือนแม่น้องอาเนยให้ได้เบิ่งได้ชมเด้อตามคำขอ FC เพิ่นเนาะว่าอันรีวิวเฮือนแม่น้องอาเนยให้เบิ่งแน่ที่ว่าเคยต่อออกมาแล้วพี่น้องที่ว่ายังบ่ได้แล้วเนาะเฮาก็สิรีวิวให้เบิ่งเลยเนาะ บรรยากาศยามเช้า เบิ่งนำกันเลยจ้า น้อง ตอนนี้บ่าวตายเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮ็ดหยังตอนนี้นะ
สิเทสังกะสี
โอ้สิแทกกัน สิวัดแทกพี่น้องเอ้ยสิไปซื้ออันสั่งหลังกะซีมาใส่เนาะ จากเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละ ตอนนี้บ่าวตายกำลังสิแทกให้ เอาสิเยิดๆออกมาหน่อยเด้อ
ผมนี่เล่น
ประมาณจักแผ่นจ้ะวะ
เดี๋ยวแทกมึงยาวๆมันก่อน
เขียว เต็งว่าต่อออกมาทางนี้นะพ่อเลยเด้อ ต่อออกมาสำนี้นะพ่อเลยเต็งว่ามีแต่กอขางโลดคันสิเกาะนะ คันแม่น เออคันแม่นว่าต่อหน้าต่อในหั่นนะ
เออก็ความคิดนะ
มีแต่กอขางพอได้นั่งนี่นะ
แม่นก็สิก่อทางก็สิเทออกมาความคิดอะนะ
เออนั่นแหละพอได้นั่งอันนี้อันแบบว่ายังก็หลังคาเล็กแบบเขาเจ้านี่
เออเฮ็ดนี่แหละเสาประมาณนี้แหละความเฮ็ดอะไรให้ตรงกับเฮือนใหญ่แล้ว
แม่นต่อไปบัดมีเงินมีคำพอได้นั่งได้เศร้า
แม่น
อันเอายาวหลายมันก็บ่ได้งามได้เฮือน อันนี้มันก็ยาวเลยได้นี่ นี่ซำนี้ก็พอแล้ว
เฮ้ยสิเอาเสิงเสาทางกอหลังคาเหล็กก็ได้
แม่นเอาซำเซิงเซาหั่นแหละ
แล้วก็เทพื้นมองนั่งมองเช่าและนี่มองนั่งเย็นน่ะนะ
แม่นต่อไปกับพู้นแหละหาเงินหาคำได้อันนี้ใหญ่พู้นแหละ
เดี๋ยวเนยใหญ่น้องเนยใหญ่เลย
กาวไว้เบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ยความคิด ก็คือแหละมีบ่อนนั่งบ่อนเซามันก็ดีเนาะ
แม่น
3 เมตร
แต่ก็ต่อไปพู้นแหล้วบ่แม่นว่าตอนนี้ดอกเนาะ
แม่นเขาคิด
ตอนนี้นะเอาตัวนี้ให้รอดก่อนนี่ <laughs>
2 เมตร 4
เอาตัวนี้ให้รอดก่อนเนาะพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่งมาชมไกลๆกุ้ย อันนี้ก็คือเพิ่นยังบ่ได้มีประตูใส่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้มีวงกบใส่เออวงกบแล้วมีแล้วยังบ่ได้มีบานประตูใส่ ก็เลยต้องเอาผ้าขันไว้ ทางข้างก็
เขาต้องเอาลงมาอีก
ตีสังกะสีเก่าใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ยาวเมตร90
สร้างก็จักเฮ็ดได้ดอกพี่น้องเอ้ยสิตีสร้างเด้อบัดนี้เด้อ
มันต้องเขียนไว้ได้
สิตีสร้างเด้อพี่น้องสร้างบ่มาตรฐานแตกเบิดเลย ต้องได้เฮ็ดใหม่ต้องได้แปลงใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ว่าเป็นสร้างมาแล้วเพราะว่าเป็นแสงเนาะพี่น้อง บ่ตายบ้านมาเคาะพาคู่ใหญ่ๆ เขาเจ้าบ่ได้เทคานบ่ตาย
เทเพิ่นบ่ได้ใส่เหล็ก
โอ้เทแต่บ่ได้ใส่เหล็กว่าซั่น เฮ็ดบ่มาตรฐานโอ้ยตายตายตาย ตายตายตายคักตายแน่ โอ้แตกเบิดพี่น้องเอ้ย แตกลาวไปเบิดเลย ข้างนี้ได้ตาย นี่ก็บ่ได้เทคาน ต่อไปมันสิหมันอยู่จ้ะวะ
มันก็บ่มันแล้วเว้ย
มันบ่หมันบ่ ผู้สอมผู้แซมผู้แป้งกะ
ยาก ยากเด้
ยาก
มันต้องกันว่าเฮ็ดขึ้นมาแล้วมันยาก
คือว่ายาก แต่คันนั้นแม่อาเนยเพิ่นคันแม่อาเนยเพิ่น ให้เขาบ่าวตายมาแป้งมาอันนี้ให้เพิ่นก็ สิจ้างสิให้ต่างหากบ่แม่นว่ามาให้เฮ็ด ฟรีๆดอกเนาะ
แม่จะให้ค่าแห้งเพิ่นอยู่
ความว่าเฮ็ดพี่นะเฮา ผ่านประสบการณ์มาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ น้องเอาเลยบ่ผักในใจ
เคยไปทำงานทำการเนาะ
แม่
เฮ็ดบ่สมค่าแรงก็เฮ็ดมาแหละ
เขาได้อยากได้เงิน
ค่าแรง200 บาทเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดแต่หน้าที่เดียวเฮาเคยเฮ็ดมาแล้ว
แม่
เคยเฮ็ดมาแล้วแต่ว่าเฮาบ่เคยใส่งานไผฟรี เห็นบ่คือมุงอันหลังคาอัน หยังก็หลังคาอัน
โดม
เพื่องดมเพื่องพ่อใหญ่จ้อยน่ะดมเฟืองดมฟางน่ะเห็นว่าเฮาอันแบบว่าบ่ให้เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่เฮือนเฮาว่า ญาติโตเพิ่นไปเฮ็ดอันดมเฟืองน่ะก็
ให้เงินเพิ่น
ให้เงินเพิ่นได้พี่น้องเฮาบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดฟรีๆเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มี FC บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่าให้เขาเฮ็ดเฮือนยังไปใส่เขาเฮ็ดอย่างอื่นว่าซั่น
อ๋อ
เงินค้ำก็บ่ได้ให้ว่าซั่นโอ้ยมันบ่แม่นจังซั่นเด้อ
อืม
เห็นว่าเฮาเอาโตไปก็เฮาให้ค่าแรงต่างหาก
นี่ก็แม่เนยให้มาเฮ็ดหั่นนี่ก็สิให้ค่าแรงเพิ่น
เฮาบ่เคยเฮ็ดนะ แม่น
เฮาบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นซื่อๆดอก เพราะว่าไผเฮ็ดเพิ่นก็จะได้เงินเนาะเฮาก็เฮ็ดเฮาก็จะได้เงินบ่ว่าไผคือกัน
แม่น คันว่าเงินบ่พอเพิ่นก็ เพิ่นยังบ่ได้เมื่อง่ายเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> ติดเพิ่นไว้บ่หาขายบักแตงให้บ่
เอาแตงบักขาม ตอนนี้ก็สิขายมันน้ำยาได้สำหรับบ่จักแสน 200,000กีบหั่นแหละ
เอ อ แม่น
บ่ได้เอาคือเฮาบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ย
ละเล็กละน้อย ละเล็กละน้อยเติมกัน
ว่า อันเฮาอันบ่ได้เอา
ก็ให้คือเก่าแหล้วเนาะมาเฮ็ดเฮือนแม่เนยก็ต้องให้เนาะ
แม่นให้เบิด
เออ
ก็ต้องเอาหั้นแหล้ว
บ่ได้ใส่ต้องเงิน ซ้ายทางซ้ายก็เอา
แม่น
บ่ตายก็ให้เพิ่นนำ
ให้แหล้วว่าเฮ็ดจักมื้อจักมื้อเฮาก็ไล่ตามค่าแรงหั้นแหละไผสิเอาเปรียบกันเนาะ
แม่น ให้เบิด แต่มาแทงมาเถิงเฮาก็
แม่น
เพราะอันนี้ก็คือว่าเพิ่ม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 อะไรพี่น้องเอ้ยซอยลูกมือกันยังกับลูกมือนี่นี่นี่ยังบ่ทันหัวเขานี่มันแตกบ่ได้มันน้องเริ่มไปว่าลายเขาว่าลายแล้วมันหืน
เว้าหลายเลยหืนว่าซั่น
มันว่า
หืนแล้วพี่น้องเอ้ยเงินเพื่อสิหามาได้เนาะมาสอบมาแซมนี่ก็ต้องเสียเงินอีก
6 เมตร
แม่นควบแม่อาเนยอะไรพี่น้องเอ้ย
คันว่าลาแบบ
คือแนวนี้แล้วนี่
เว้าทับกันนะเด้แหละแม่น้องนี่ก็บ่ทัน แบบคันเฮาเว้าแล้วเขาบัดเว้าว่าเขาก็เป็นนะเด้เฮาบัดเฮาบ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
6 เมตร
ตามเพิ่น
แบบว่ามันบ่คักเฮาก็อยากเว้าแน่ว่าเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าเป็นน่ะเด้
แม่น อืม
ก็เลยปล่อยก็เป็นคือที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคือที่เห็น สร้าง <laughs> สร้างหรือแสง แต่เพิ่นก็เป็นนั่น
คือว่าเพื่อนที่ว่าเฮ็ดมานี่ปูนไส้แม่เนยบ่มีดอกหินเทินมันเอาแต่ของน้องนัดนั่นแหละ
แม่น
แต่ว่าถ้าไปซื้อเองก็บ่ไหวมันก็บ่จบเลยไปสั่งก็ได้
แม่นเพิ่นก็ลง
เห็นว่าไม้นี่ก็
เพิ่นลงทุนเฮ็ดก็คือได้ส่ำนี้นะพี่น้องพาว่าเฮ็ดห่วยๆให้เพิ่นสิบ่ให้เพิ่นอยากหายไปทางใด
แม่น เห็นว่าไม้แต่มักกางย่างอันนี้ก็ได้ไม้มักกางย่างอันนี้ก็ของอัน อ้ายพอเอาเนยลุงโลหั่นเด้เพิ่นก็เอานำบ่ได้แพงไม้ในหน้าเพิ่นเพิ่นซอย
อืม โอ
เฮาจะไป้ซื้อโพดมันก็บ่ได้ปานนี้ดอกไม้ก็ได้
แม่นแม่นแม่น
ไม้ในนาเฮาก็มีแต่มันหักบ่เป็นไม้เด้มันเป็นอะไร
เพิ่นเห็นหาเช้ากินค่ำเนาะเพิ่นเห็นอยากได้เพิ่นก็เลยซอย
มันสั่น แม่นเพิ่นพอเฮือนครัวอิหยังเพิ่นแล้วแล้วหั่นเด้ มีไม้เพิ่นก็เลยซอยเฮือนเพิ่นก็แล้วเนาะ
เพิ่นซอยไม้แต่เสียให้เล็กๆน้อยๆแหละเนาะ
แม่น
นำ
ที่ว่าเสียเล็กๆน้อยบ่ยังบ่ได้เสียเด้อ
จิตนำใจ ยังบ่ได้เสีย
เว้าอยู่ซื่อว่าบ่ได้เสียหายเจ้าดอกยังบ่ทันได้หายเพิ่นเพราะเฮายังเงินยังบ่หลายเนาะ
เพิ่นก็เลยยังบ่ทวงเนาะเพราะว่า
แม่น
เพิ่นก็เห็นหั้นนะ
แม่นแม่น
แม่น จังได๋กับ
ยังบ่ได้หายได้ที่ว่าว่าจะหายเจ้าดอก
งานแก่นี่สิยาก จังได๋กับงานแก่นี่ต้องยากกว่า
แม่น
ก่อแรกๆพี่น้องเอ้ย นี่เราก็ได้รีวิวให้เบิ่งเลยเด้อท่านผู้ชม
สบายดีป่าลุง
น้องกิกกี้กำลังสิไปโรง
เอาไว้ก่อน
เรียน ประตูเล็กตัวนี้เลยพี่น้องที่ว่าหนีบมือน้องอเนย
แม่น
หนีบมืออเนยจนว่า เล็บออก
ปีนี้มันน้องเนี่ยก็บ่ขอหลายขอได้มุ้งกับเทพื้นกับมันใส่บ้านประตูนี่ก็พอ ในแนวคิดของเฮาก็ได้
แม่นคอยหาคอยโฮมไปเนาะอันนี้ก็
มากมาย แม่น
คือว่าบุญมีหลายที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอย
แม่น
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยบ่สุขสุคนแหละเนาะ
โอ้ยมันน้องเนยดีใจแห้งเด้อเห็นว่า จะได้มุงหลังคากับไผมาไผก็แนมเนาะสิแนมก็แนมหั้นแหล้วของมันบ่แล้ว
ไผมาไผกะลำไผกะมองพี่น้องเอ้ย
ข้างนอกก็แตกไผก็แนมว่าโบกบ่แล้วบ่ปูนเบิดบ่ไผก็ถามว่า
<laughs>
ปูนเบิดว่ายังบ่ทันแล้ว น้องเนยก็ว่าเอาไปถ้ามันแตกนี่ข้างในก็ยังบ่ทันแล้วเนาะว่าตายข้างล่างหั่นเด้ ไปมาเขาก็ปูนเบิดบ่คือบ่แล้วคือบ่ใส่นั่นนี่ว่าซั่น
อืม
ไปมาเขาก็ท่วงเนาะ
แม่น
ไผสิบ่ท่วงของเห็ดแต่เฮิงเลยเด้
ยามฝนมันก็สาดใส่แล้วนะ ที่ว่าลังกะซีใส่นะพี่น้องเอ้ย
หา เอาผ้าห่มปกไว้โทรทัศน์
เอาผมปกไว้หยังก็ได้ของ
เอาน้องลงมาเลยลูก
แต่ก็ยังดีมีลังกะซีใส่ ลังกะซีเฮือนเก่าอะไรพี่น้อง
เนี่ยจอยต้องมาตีสหาย
อันนี้คือแทกยังอันนี้
แผ่น
แผ่นอันนั้นนะ
แผ่นมุง
ลังกะซี
แม่นแหละ
บ่าวตายกำลัง วัดพี่น้องวัดแทกเพื่อไปสั่งอัน หลังคามามุงเนาะ
เฮ็ดให้มันสิยากว่ามานั่นบ่มานั่นเนาะ
กว้างเลยแผ่นใหญ่
เนยสบายดีป่ะลุงไว้ไว้ งาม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 
กลมหัวลงงามๆ
โอ้ได้กบผมงามใส่หัวหน่อยเนี่ย
เบิ่งแม่ใส่ให้มาใส่ให้ปลาลุงเบิ่ง
มาที่ใส่นะ
เบิ่งเล็กก็อย่ามันบาปตีนโอ้ก็หาได้ลวดบาปมือเลยเด้
บาดมือเสียละ
เอาใส่เทิงๆนี่เลย ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีปาลุงไหม
แอปให้ปลาลุงมาดูแอปแอปแอป
สวัสดีพี่น้อง
แอปแอป
ยิ้มหวานยิ้มหวาน เอฟอีกถ่ายรูปถ่ายรูป อู้ถ่ายรูปพูดนะพู
เดี๋ยว
มีการแอบอีกได้
6 เมตร แผ่นเบิ้ง มาลูก แผ่นเอาไป
เบิ่งเอาใส่มาเบิ่งด้านล่างที่ว่ามันแตกๆนี่พี่น้อง อันนี้ติดกับหัวเลยเนาะ หัวทางผ่านทางเที่ยว ทางลัดพี่น้องเอ้ย ลัดไปบ้านน้องดำมาแหละลัดไป บ้านอื่นก็ได้เนาะ อุ้ยอันนี้ทางล่างคือแตกแบบนี้เนาะบ้านนี้เนาะ แตกแบบนี้พี่น้อง ห้อยกระเดื่องกระด่าง สร้างบ่เป็นดอกเนี่ยนี่ แตกคุเหนื่อย
4 5 6
แทกยังก่อน
7 8 9แผ่น
เก้าแผ่น
เอา10แผ่นเลยก็ได้ สวัสดีพี่น้อง
กล้องหนาจากบาทพี่น้องเลย
สบายดีบุสุปุชวนพ่อแม่พี่น้องเลย
<laughs>
10แผ่น
10แผ่นบ่
ไม่ละ เอา10แผ่นเผื่อไว้ หัวคอนมันทางนั้นทางนี้
เอาดีๆได้บาทนี่สิบ่พลาดได้บาท
โอ้ยบ่พลาดดอก
จังได้ก็มั่นใจนะพี่น้อง
ก้มยาวมันจะแม่นบ่ค่ะ
<laughs>
ฮะ
มั่นใจว่าตายเพิ่นเฮ็ดได้อยู่ดอกเนาะ
ความยาว 400
อันนี้
สี่
นี่
บ่ยาวลงมาแบบนี้เด้
เออแม่น4เมตร90 4เมตร90 กับ 490 เซน
กล้องหน้าอยากขาวไปนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
คือกันนะ
สิวก็เต็มหน้าเลย
4 เมตร 90วันนี้ไปลงย่างแอบเลยค่ะ
อันนี้แอปอีก
4เมตร 90แล้วก็
อันนี้แอป <laughs> ตาสั่งค่ะพี่น้องเอ้ยถ่ายหูก็เป็นผู้
ยิ้มยิ้มยิ้มแอป
ได้แต่สอง นิ้วนะ
แต่สองนิ้วนะว่าแอปว่าแคนที่แอปนะว่าแคนออกไปเวลาเห็นนะกองดินทรายเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ว่าแคนออกแอปแอปนี่นี่ดีแอปแอป แนวพาอาม
โอ
โอ้ไปเห็นยังอ้ำมาเริ่มสิเป็นแล้วอ้ำมือตัวนี้เงาะลงแล้ว
้ <laughs>
เฮ้ยอย่าเห็ดแม่ลูกอย่าเห็ด
เพิ่น
ให้แม่ แม่
แม่ว่าบ่ได้บ่เป็น
ว่าแต่เพิ่น <laughs>
มึงรู้นี่นี่
พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องสบายด
สบายดีปะลุงก่อนลูก สบายดีพี่
สบายดีพี่
ี
น้อง
น้อง
เน่สบายดีป้าลุงบ๊ายบาย
เนี่ยสบายดีปะลุงก่อนลูกสบายดีปะลุงก่อนงามๆ สบายดี
คุณค่าแต่ว่าน้ำบ่อตาย
ปะลุงก่อน
ค่าแต่ว่าน้ำบ่อตายพอพี่น้องเอ้ย <laughs> บ๊ายบาย
สบายดีปะลุงไหมลูก สบายดีปะลุงไหม สบายดีพี่สบายดีปะลุง
ผู้เบาเป็นคือยังนี่